แหม ฮือฮาอะไรกันไม่รู้นะฮะฝั่งนี้ นะฮะ พี่ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณครับ อ่ะเพลงนี้ครับ ไปทุกที่ขออนุญาตร้องทุกที่แล้วกันนะเพลงนี้อาจจะร้องบ่อยหน่อยหรือว่าโปรโมทเพลงตัวเองด้วย เป็นเพลง cover นะฮะรักมาก น่ารักมากจริงๆครับหมายถึงน้องอันดาที่เต้นอยู่ข้างๆเนี่ยฮะ น่ารักน่าเอ็นดูมาก ครับ เหนื่อยยังครับน้องอันดา เหนื่อยยังฮะ เหนื่อยแล้วอ่ะน้องเหนื่อยแล้วนะครับ น้องไม่เอาแล้วน้องเหนื่อยแล้วน้องพอแล้วนะครับให้น้องอันดาพักแป๊บหนึ่งอ่ะเพลงนี้มอบให้กับน้องอันดาแล้วก็ทุกท่านแล้วกันนะครับ เพลงน่ารักจังเลยของพี่พันธุ์ผู้แตก วันนี้แต่งตัวแบบพี่พันธุ์ผู้แตกมาด้วย <laughs> อ่ะอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับเพลงของพี่พันธุ์นะฮะเพลงนิ่งครับ ความสุขสนุกสนานกันมากๆครับเหนื่อยกันหรือยังครับ ถ้ายังไม่เหนื่อยขอเสียงดังๆหน่อยเด้ โอ้ โอเคเชื่อแล้วครับว่ายังไม่เหนื่อย อ่ะงั้นจัดให้อีกหนึ่งบทเพลงจัดให้อีกหนึ่งผลงานเพลงแล้วกันครับ อะไรนะครับคุณแม่ เหนื่อยไม่เหนื่อยก็ฟังเสียงจัดให้ครับเพลงนี้ฮะลืมพูดซิครับ ขอบคุณครับ มาแนวอีสานกันบ้างฮะวันนี้ครบทุกแนวแน่นอนนะ เชื่อ แต่งโตมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งโตมาแมนหุ่นปานดาราโกติงบ่หูตาโชคือคักแท้นออายตั้งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวตั้งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวมือเป็นไห้แท้นอ โอ้ ฮะโอ้ละนะ พร้อมกัน เฮ้ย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  กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสิเย็นน้องน้องเห็นแล้วอย่าหัวเราะคงสิเย็นน้องน้องเห็นแล้วอย่าหัวเราะโอ้บ่พักผู้ครองลืมหูสิลืมหูสิ โอ้ ฮะโอ้ละนะ มา โอ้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 ลืมหูสิลืมหูสิโอ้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 ลืมหูสิลืมหูสิลืมหูสิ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  โอ้ โอ้ละนะ ลืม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 หูสิลืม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 หูสิลืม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 หูสิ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  แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกติดบ่หูมาโจกกาแฟน้อยตั้งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวตั้งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นนายแท้น้อ โอ้ โอ้ละนา เกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายรุ่นใส่แบบสบายเปิดหน้าต่างมาพร้อมอกเสียนน้องน้องเล่นแล้วอย่าหัวรออกเสียนน้องน้องเล่นแล้วอย่าหัวรอโอ้พระคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิลืมหัวสิ โอ้ โอ้ละนา เฮ้ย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 อย่าแผ่วนะจ๊ะอย่าแผ่ว ที่หูนะโอ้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 ลืมหัวสิลืมหัวสิโอ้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 ลืมหัวสิลืมหัวสิลืมหัวสิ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  โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หัวสิเฮ้ยลืมลืมลืมหัวสิลืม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 หัวสิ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 อุ้ย ผมเสียวจังเลยเสียวเนี่ยจะทิ่มคนข้างๆแน่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สุดยอดมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขออนุญาตรับไมค์สักครู่นะฮะขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขออนุญาตรับไมค์สักครู่นะครับ ขอบคุณมากครับรับสักชั่วโมงหนึ่งเหรอฮะโอ้ยไม่บอกผมก่อนไม่ได้มาตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับช่องมากวันนี้เป็นวันที่ดีครับอีกวันหนึ่งครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องอันดาครับน้องสาวคนเล็กของของน้องโยเองครับก็น่ารักน่าเอ็นดูมากๆน้องคนนี้ครับตั้งแต่ที่เจอกัน ทักกับคุณแม่ว่าอุ้ยลูกเต้าหล่อใครทำไมหน้าตาน่ารักจังเลยแล้วก็ไม่คิดว่าทุกวันนี้จะได้แบบ ได้แบบ เห็นหน้าค่าตาได้แบบผูกพันกันขนาดนี้ครับต้องรู้สึกขอบคุณมากและวันนี้ก็งานวันเกิดน้องอันดาครับก็ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนครับผมก็มาให้กำลังใจมาร่วมวันเกิดน้องด้วยนะครับขอบคุณมากครับ นะฮะ ขอบคุณครับ หนึ่งสองสามแชท ครับ ครับ อ่า ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
พูดจาไม่น่ารัก อะไร เออพูดจาไม่น่ารัก เก็บไว้ลำปางมันก็ได้นะ นะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ ขออนุญาตมาเดินมาทางนี้สักหน่อยแล้วกันนะฮะ
อ้าว ไม่เป็นไรให้น้ำขึ้นไปก็ได้น้ำมันเค้กให้น้องอันดาให้พี่ เอ้ยไม่ใช่พี่ให้น้องอันดา
นะครับวันนี้ มา เดี๋ยวพี่เลียวขออวยพรนะครับผมวันเกิดให้กับน้องอันดานะฮะ นะครับวันเกิดปีนี้รักเป็นเด็กที่น่าเอ็นดูเป็นที่รักของคนในครอบครัวของทุกๆคนนะครับนะโตเป็นสาวแล้วนะนี่กี่ขวบนะกี่ขวบกี่ขวบสามขวบนี่น่ารักมากนะครับ อ่ะเพลงนี้ครับผมเชื่อว่าทุกคนร้องได้แน่นอนครับและก็ขอรบกวนทุกคนครับร้องเพลงนี้ช่วยกันพร้อมกันทุกๆคนนะฮะ มาครับ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดครับน้องอันดาทุกคนนะ
เป่าไปแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวให้น้องอันดาอธิษฐานนะครับ
ลมมันลมมันมีลมไงลมมันพัดตลอด โอ้มันก็มีแต่เค้กเค้กไม่กี่อันเลย
ทางนี้ทางนี้ก็
เอาไปดูก็ได้มั้งเค้กเราไปนู่นก็ได้น่ะเพราะมันหลายเค้กมากเลยน่ะ
อ่าเดี๋ยวให้น้องอันดาอธิษฐานนะครับ แล้วก็ปาเค้กนะครับ
เอ๊ะ
อ่าขอกล้องนี้หน่อยครับ
พ่อไปเล่นสนุกเกอร์
มามามา
นี่น้องอันดาสามขวบแล้วนะครับ
เธอไปเก็บภาพ
เก็บภาพอะไร
อ่ะเก็บใช่ไหมครับ
พ่อน่ะไปเช็คเก็บภาพ แม่ไม่ได้เช็คน้ำเก็บไง เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนอันดา
นานี่อ่ะ
อันนี้ของใครวะ
วันนี้พิเศษเลยสามขวบกับเค้กสองก้อนนะครับ นี่เป็นเจ้าหญิงเลย นี่ อ่ะ
ให้ทุกอย่าง
ให้น้องอันดานะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับ
เย้ ไม่รู้ว่าคุณน้ำก็ซื้อให้ยังไง
ของป้ากบของป้ากบของป้ากบลูกแม่ของป้ากบ
ให้คุณน้ำอ่า
อ่า
ไปไปแล้วอ่ะ
พักผ่อนครับผมขอบคุณมากครับ
เนี่ยเนี่ย เอส เอ็ม ที เนี่ยให้มาแค่นี้แล้วเนี่ย แค่นี้แหละ เอส เอ็ม ที ไม่มีเขียนให้อะไรทั้งนั้น
เอาไปขอ
คุณน้ำก็ไม่เขียนอะไรมาให้สักอย่างเลย
ขอจบไลฟ์ มีการ์ดกับมีเทียนมาให้นะแม่
โอเคนะคะแม่ ขอจบไลฟ์ก่อนนะคะแม่นะ ลูกชายกลับไปแล้ว ขอจบไลฟ์ก่อนนะคะแม่ตามบรรยากาศนี้นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงขอส่งรูปก่อนนะคะแล้วเผื่อแม่แม่จะอาจจะได้ถ่ายรูปนิดหน่อยเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะคะแม่นะ